ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง CWM Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการแคมปิ้งมีท้าชิมนะครับแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งจังหวัดเพชรบุรีนะครับแล้ววันนี้เราจะมาท้าชิมต้มเนื้อ เจ้านี้นะครับบอกเลยว่าแซ่บมากนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยเคยมารับประทานแล้วหนึ่งครั้งนะ แล้วก็ติดใจในวันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะมาทำคลิปในวันนี้นะฮะแล้วก็สั่งมาเป็นที่เรียบร้อยอยู่ตรงหน้าแล้วครับทุกคน นี่ฮะ ต้มเนื้อนะฮะ เดินผ่านร้านนี่อาจจะดูแบบธรรมดานะแต่ถ้าคุณลองได้มาแวะชิมเนี่ย แล้วคุณจะติดใจเหมือนผมนะแล้วที่นี่เครื่องปรุงก็ไม่เหมือนที่อื่นนะมีน้ำเชื่อมแล้วก็มีน้ำจิ้มแปลกๆด้วยนะแต่ใส่เข้าไปแล้วมันดูกลมกล่อมแล้วก็ ค่อนข้างจะออกเป็นแนวแบบแซ่บๆนะ อยากแซ่บแค่ไหนเราก็ปรุงเองนะตามสบายเลย เดี๋ยวเราจะไปลองชิมคำแรก ว่ารสชาติเป็นยังไงนะแต่ผมรู้แล้วนะแต่วันนี้เดี๋ยวจะชิมให้ทุกคนดูนะเราเนี่ยผมเนี่ยรู้แล้วเพราะว่ามากินแล้วนะครับ แต่วันนี้จะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน นะ เดี๋ยวนะทุกคน
เข้ากันเข้ากัน
ไม่ผิดหวังแล้วก็รสชาติเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ แซ่บ เป็นต้มเนื้ออีกหนึ่งเจ้านะที่ผมอยากท้าทุกคนให้มาลองนะ แล้วหาไม่ยากเลยร้านเนี้ย อยู่ตั้งอยู่ในตลาดโต้รุ่งจังหวัดเพชรบุรีเรานี่เอง ถ้าใครหาไม่เจอก็ สังเกตไปรษณีย์นะอยู่ตรงข้ามกับไปรษณีย์เลยตลาดโต้รุ่ง หรือว่าใครรู้จักหลังจวนก็เดินมาใกล้ๆมีที่จอดรถ แล้วก็อยู่ฝั่งที่เป็นห้องน้ำนะหาไม่ยาก แซ่บ ไปต่อกันด้วยคำที่สองเลยครับผม เข้ากันเข้ากันทุกคน
เข้ากันเข้ากัน
นี่นะ สั่งต้มเนื้อนะมีทั้งสั่งกลับบ้านหรือว่าจะนั่งทานที่นี่ก็ได้นะ แล้วแต่สะดวก อร่อย ดูนะ เราเนื้อนะอย่างดีมากเลยนะ ลอง นี่ เนื้อตอน ครับ ถ้าใครชอบคลิปที่แบบรีวิวอาหารในจังหวัดเพชรบุรีเราเนี่ยอย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่อง CWM2 ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ CWM2 ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอตัวไปรับประทานยาวๆ <laughs> วันนี้หิวมาก ค่ำๆเย็นๆนะครับอย่าลืมว่าเพชรบุรีเรายังมีตลาดโต้รุ่งนะ ใครหิวอยากจะมากินอะไรก็มาเดินเล่น เดินเล่นหาของกินได้ มีสารพัดอย่าง ลูกชิ้นทอดกับข้าวกับปลาขนม กุ้ยช่าย ขนมหวาน อาหารญี่ปุ่น ซูชิก็มี น้ำป่งน้ำปั่นหอยทงหอยทอดมีหมด ข้าวหมกไก่ข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำส่งน้ำใสมีหมดนะครับของกินสารพัดเลยคือมาที่เดียวจบ ถ้าทุกคนอยากจะแบบว่าเอ้ยหาอะไรกินดึกๆนะมาที่นี่ไม่ผิดหวังตลาดโต้รุ่งจังหวัดเพชรบุรี มีทุกอย่างให้เลือกกิน โอเค แล้ววันนี้ CWM2 ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ฝากด้วยนะครับร้าน ต้มเนื้อตลาดโต้รุ่งจังหวัดเพชรบุรี เด็ด
All right, you ready?
Street Fighter 6.